Astronomy Insight นิทรรศการโซนใหม่ที่ NARIT ภูมิใจนำเสนอ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้นีน่าและจี๊บจะพาทุกคนไปชมนิทรรศการโซนใหม่ในอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรซึ่งอัปเดตรอทุกคนมาเยี่ยมเยียนอยู่ ทั้งความรู้เชิงลึกทางดาราศาสตร์ สื่อการนำเสนอสุดตระการตา และมุมถ่ายภาพสุดเก๋ รับรองว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ
และวันหยุดนี้นะครับ ถ้าทุกท่านไม่รู้จะไปที่ไหน นิทรรศการโซนใหม่ของเราถูกใจแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
ก่อนที่จะไปชมนิทรรศการ Astronomy Insight นะคะ จะพาไปชมนิทรรศการโซนใหม่ล่าสุดนั่นก็คือจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช เชียงใหม่ เมื่อเข้าไปโซนแรกนะคะ ก็จะเจอกับเปิดโลกอาชีพแห่งอนาคต ในโซนนี้นะคะ ผู้เข้าชมจะได้ทำแบบประเมินออนไลน์ เพื่อดูว่าเราเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรกันแน่ จากนั้นค่ะก็จะเป็นโซนเปิดโลกทางการแพทย์ พบกับนานาวิชาชีพทางด้านการแพทย์ ที่นอกเหนือไปจากอาชีพแพทย์หรือว่าหมอที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ สำหรับโซนต่อไปคือฐานปฏิบัติการภัยพิบัติ พาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพที่เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับภัยพิบัติ เช่นนักภูมิอากาศวิทยา ทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ และนักภูมิสารสนเทศ
โซนถัดมานะครับก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับการบินและอวกาศ นอกจากกลไกการทำงานของสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีให้ความรู้เรื่องอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบินและอวกาศ ตัวอย่างเช่น วิศวกรการบินนะครับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ ซึ่งก็จะมีสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ให้น้องๆได้มาลองค้นหาคำตอบเกี่ยวกับอาชีพที่ตัวเองสนใจครับ และนอกจากจะมีนิทรรศการโซนใหม่นะครับภายในก็ยังมีห้องที่เป็นห้องสำหรับทำการทดลองนะครับซึ่งน้องๆหนูๆที่มาในห้องนี้นะครับจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าครับพี่ยินครับสำหรับห้องนี้เนี่ยเราเรียกว่าห้องอะไรครับพี่ยิน
ห้อง Innovation Space ครับ
อ๋อ Innovation Space แล้วน้องๆที่มาทำกิจกรรมในห้องนี้จะได้ทำอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 3 กิจกรรมด้วยกันที่น้องๆได้ทำครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ จะเป็นแขนกลไฮดรอลิกครับ จากนี้ก็จะมีเรื่องการสั่นไหวครับ ก็จะทำ Bug Battle ครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนห้องแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้อง Inspire Lab ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องๆที่มาเล่นกิจกรรมในห้องนี้จะได้ทำอะไรบ้างนะครับ
ตรงนี้ก็จะได้ทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะมาทำเรื่องความหนาแน่นค่ะ เราจะทำสีสีให้เป็นชั้นๆ เป็นเหมือนหอคอยค่ะ
เรามาหยอดใส่หลอดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำแต่ละสีเนี่ยมันก็จะแยกชั้นกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าความหนาแน่นไม่เท่ากันค่ะ
นี่นะครับก็เป็นภาพรวมของห้อง Inspire Lab นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมนิทรรศการที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้านิทรรศการโซนใหม่นิทรรศการไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Astronomy Insight นั่นเองและเราก็อยู่กับพี่แจ็คนะครับอย่างแรกเลยครับพี่แจ็คนิทรรศการโซนใหม่ Insight เนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงไหมครับ
จริงๆเราบอกว่าเป็นนิทรรศการที่เราทำเป็นโซนเชื่อมต่อจากนิทรรศการเดิม พื้นฐานทางด้านฟิสิกส์และก็ตัวอย่างของงานวิจัยทางด้านดาราศาสตร์ก็จะรวมไว้ใน Astronomy Insight ก็เป็นชื่อของนิทรรศการเฟสที่ 2 ของเรานั่นเองครับ
ได้ข่าวว่าด้านในนี่เรียงกันไปแบบแสงสีเสียงแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ส่วนแรกที่เราบอกว่าเป็นแสงใช่ไหมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องของแสงเราตั้งคำถามกับเด็กๆว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าถ้าตอนเย็นปั๊บแสงก็จะเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศหนาแน่นไอ้แสงที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยมันที่มันกระเจิงดีๆเนี่ยมันกระเจิงออกไปหมดละมันก็เหลือแต่แสงสีแดงเท่านั้นที่มันสามารถจะผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาๆมาได้ก็จะเห็นเป็นแค่แสงสีส้มสีแดงเท่านั้นถ้ากลางวันก็ นี่ชั้นบรรยากาศก็เบาบางเนาะมันก็กระเจิงแสงสีฟ้าต่างๆเข้ากับตาเราแล้วก็เห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าโอเคเดี๋ยวไปดูถัดไปกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของการหักเหของแสงใช่ไหมครับและในชีวิตประจำวันเราล่ะเราเอาองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหักเหของแสงมาใช้อะไรบ้างเวลาเราต้องใส่แว่นตานะคนสายตาสั้นคนสายตายาวเราเรียนในห้องเรียนเนาะสั้นเว้ายาวนูนเอ๊ะมันเกิดขึ้นยังไงเราก็ เล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้จุดโฟกัสใช่ไหมครับตาคนอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้จุดโฟกัสจะตกที่เรตินาพอดีถ้าคนสายตาสั้นก็คือเรตินาอยู่ตรงนี้ จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ ก็เลยต้องใช้อะไรครับเลนส์เว้าครับนี่เพื่ออะไรครับเพิ่ม ทางยาวโฟกัสให้ไปตกที่ตาคนคนสายตายาวสายตายาวก็คือ จุดโฟกัสไปอยู่ข้างหลังก็เขาจะใช้เลนส์นูนอย่างนี้ นี่ มันตกที่ด้านหน้า ครับจากเมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องของเรื่องแสงไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพาจิ๊บกับนีน่าเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องสีมาดูโซนนี้กันครับเห็นไหมเรามีสีอยู่3สีใช่ไหมครับเราเรียกว่าแม่สีของแสงก็คือ red green blue สีแต่ละสีเนี่ยลองผสมกันดูนะครับเราจะได้เป็นสีอะไรบ้างเราเอาแดงกับ
แดงกับเขียวก่อนเลย
เขียวเห็นไหมครับก็จะได้เป็นสีเหลืองแดงกับน้ำเงินเป็นสีม่วงถ้าเอาน้ำเงินรวมกับเขียวล่ะเป็นสีอะไร เป็นสีฟ้าถ้าเกิดว่าเราเอา3สีเนี่ยที่เป็นแม่สีของแสงเนี่ยมารวมกันจะเป็นสีอะไร ก็กลายเป็นสีขาวนั่นเองในการถ่ายภาพทางดาราศาสตร์หรือว่าที่เราเก็บข้อมูลวัตถุท้องฟ้าหรือภาพถ่ายดวงดาวต่างๆนั้นเราก็จะถ่ายมาด้วยแสง3สีนี่แหละนะครับแล้วก็เอาภาพทั้ง3ทางยาวคลื่นเนี่ยมารวมกันก็จะเกิดเป็นภาพสีต่างๆที่เราเห็นได้นั่นเอง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนเกี่ยวกับเสียงนะครับมันเป็นยังไงครับพี่แจ็คโซนนี้
เดี๋ยวเราจะให้จิ๊บกับนีน่าเนี่ยไปฟังที่ฝั่งนี้พอคนเคาะพี่จะกดเวลา
1 2 3
2 วิ
โอ้
นะทำไมเป็น2 วิ
อืม
ท่อที่มันอยู่ข้างนอกถ้าใครขับรถเข้ามาที่แอสโทรพาร์คอุทยานศาสตร์สิรินธรเนี่ยเราจะเจอวงล้ออันนี้อยู่ ซึ่งไอ้วงล้อเนี่ยนะครับคือท่อที่มีความยาวประมาณ 700 กว่าเมตร สูตรฟิสิกส์ที่เราเรียนกันมานะครับฟิสิกส์พื้นฐานเลยก็คือ S เท่ากับ VT
ครับ
เราก็สามารถที่จะเอามาคำนวณหาว่าเรารู้ระยะทางคือ 700 เมตร เรารู้ความเร็วเสียงก็คือ 346 เมตรต่อวินาทีดังนั้นเราก็หาเวลาได้
ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือมีท่อสองข้างนี่คือเป็นปลายท่อทั้งสองข้างใช่ไหมครับเราทุบปุ๊บตรงนี้เสียงก็จะวิ่งจากตรงนี้ในท่อนี้ไปวนในท่อข้างนอกที่อยู่นอกอาคาร700 เมตรแล้วก็มาออกที่หูตรงนี้ที่รูตรงนี้นะครับที่นีน่าฟังเมื่อกี้นั่นเอง
เห็นไหมอยู่ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย
ครับ
สำหรับโซนที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์และก็เทคโนโลยีทางด้านดาราศาสตร์อย่างข้างหลังพี่เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นห้องกล้องรูเข็ม เวลาเราไปอยู่ในห้องมืดๆเนี่ยแล้วก็มีฉากรับภาพอยู่ แสงที่ผ่านเข้าไปในนี้นะครับก็จะเกิดเป็นภาพขึ้นมานะครับก็เป็นหลักการธรรมดานี่แหละนะครับของเรื่องของกล้องรูเข็มหรือว่ากล้องถ่ายภาพต่างๆ ทุกวันเรามีนาฬิกาข้อมือนาฬิกาที่เราแขวนผนังทั่วไปแต่ในอดีตเนี่ยนะครับนักดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็สร้างนาฬิกาขึ้นมาแรกๆเลยเราเรียกว่านาฬิกาแดดก็คือใช้แสงของดวงอาทิตย์ในการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนาฬิกาแดดเองเนี่ยนะครับก็จะสามารถบอกเวลาได้ในช่วงเวลาที่มีแสงดวงอาทิตย์เท่านั้นถ้าลองสังเกตจะเห็นว่าเงาของแสงดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับที่ผ่านเข็มเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะนี่6
ครับ
โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมงไปเรื่อยๆ ครับส่วน3ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยละอันนี้คือโซนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของรังสีอินฟราเรดก็เป็นช่วงคลื่นหนึ่งที่นักศาสตร์ใช้ในการศึกษาค้นคว้าวิจัยและเราเอาไปใช้อะไรบ้างเราให้ทายว่า3อย่างเนี่ยอินฟราเรดจะทะลุผ่านอะไรได้บ้าง
โอ้ทะลุอะไรได้บ้าง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
น่าจะใสๆหรือเปล่าใช่ไหม
ใสๆอ่ะงั้นลองดู
เอ๊ะแต่ face shield เราก็
ไม่ต้องดูเราดูที่มือเห็นมือพี่ไหมเห็นนิ้วใช่ไหม
face shield เราก็ใส่นี่ ครับ
บางครับ
โอ้
เห็นไหม
เดี๋ยวนะอันนี้ใส่ด้วย
ไม่ทะลุผ่าน อินฟราเรดไม่ทะลุผ่านอะไรที่มันเป็นผิวเรียบๆใสๆแบบนี้ไม่ทะลุผ่านนะครับต่อไปเป็นกระดาษ A4 ฟืบ ไม่ผ่าน
นี่ก็ยังไม่ผ่าน
แต่ถ้าเอามือแตะล่ะ
นี่มือค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วครับ
เพราะว่ารังสีอินฟราเรดก็คือเป็นรังสีที่เขาจะสามารถจะ detect เกี่ยวกับเรื่องของรังสีความร้อนนั่นเองเราเอาองค์ความรู้ของเรื่องของการใช้รังสีอินฟราเรดเนี่ยนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นการหาจำนวนประชากรของสัตว์นะครับในเวลากลางคืนเนี่ยหาง่ายกว่ากลางวันอีกนะเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกัน เหมือนกับเราจำลองหลุมดำใช่ไหมครับหลุมดำก็คือเป็นบริเวณหนึ่งที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเหรียญที่เรากำลังจะทำให้ดูตรงนี้ช่วยกันหยอด1 2 3 ไปครับ
1 2 3 ไปแล้วนี่นะ
นี่ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราเห็นเลยว่า เหรียญเนี่ยนะครับมันก็อาจจะชนกันด้วยเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีดาวอะไรก็ตามที่เข้าไปใกล้กับหลุมดำเนี่ยมันก็จะถูกแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของหลุมดำเนี่ยดึงดูดเข้าไปแล้วก็บางครั้งก็อาจจะเกิดการชนกันด้วยและมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา
คือมันไม่ใช่แค่ดึงไปเฉยๆใช่ไหมครับมันจะต้องดึงแล้วก็ค่อยๆโคจรรอบไปอย่างนี้นะครับซึ่งสังเกตว่าเมื่อกี้
ใช่
ความเร็วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ยิ่งใกล้ก็ความเร็วก็ยิ่งมากขึ้นครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นใกล้ๆตัวเรานะครับในเมืองไทยมีอะไรบ้างปรากฏการณ์อยู่ในโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแสงเรื่องเกี่ยวกับวัตถุท้องฟ้าหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นภาพพวกนี้ก็เป็นภาพที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเราถ่ายออกมาเองนอกจากความสวยงามแล้วยังสามารถอธิบายด้วยหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันครับ
ถือได้ว่าวันนี้นีน่ากับจี๊บก็ได้พาทุกคนเที่ยวนิทรรศการโซนใหม่กันอย่างจุใจเลยนะคะ แต่ว่ามันก็คงสู้ทุกคนมาเที่ยวเองไม่ได้
มาลองเรียนรู้แล้วก็มาลองเล่นด้วยตัวเองนะครับน่าจะสนุกกว่านี้เยอะเลยนะครับ
ใช่ซึ่งเราไม่ได้มีแค่นิทรรศการ2โซนใหม่เนาะ เราเปิดทำงานมา1ปีเนี่ยก็มีในส่วนของนิทรรศการ Basic Astronomy
Basic Astronomy นะครับ นอกจากนิทรรศการโซนเก่าก็ยังมีอาคารท้องฟ้าจำลองส่วนของท้องฟ้าจำลองนะครับที่เปิดให้บริการอยู่นะครับสำหรับท่านที่มาชมนิทรรศการโซนใหม่ของเรานะครับ นอกจากจะได้ภาพถ่ายสวยๆกลับไปแล้วนะครับ ก็จะได้เรียนรู้เทคโนโลยีดาราศาสตร์ต่างๆนะครับ ได้เรียนรู้กับอุปกรณ์จริงๆเลยนะครับ
ยังไงก็ขอฝาก 2 นิทรรศการโซนใหม่นะคะในอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนี้นะคะ ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะหรือจะเป็นชาวเชียงใหม่ก็ได้ที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ หรือว่าแลนด์มาร์คถ่ายรูปเก๋ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมาหาพวกเราได้
สำหรับ EP หน้านะครับจี๊บและนีน่าจะพาทุกท่านไปชมอะไร อย่าลืมกดติดตาม NARIT Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับจี๊บและนีน่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ